สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการปลูกกระชายของผมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเอากระชายไปแช่น้ำครับ ไว้ประมาณ สามสี่ คืนนะครับ แล้วก็บ่ม ไม่ให้อากาศเข้าได้นะครับ เพื่อให้กระชายงอกนะครับ พอมันงอกแล้วมันก็จะสวยมากครับ เราก็จะปลูกกระชายกันนะครับ วันนี้ แต่ผมนะครับจะปลูกในดงโกโก้นะครับ เพราะโกโก้เราเป็นร่องอยู่แล้วนะครับ เราก็จะขุดหลุมนะครับ เพื่อปลูกกระชายนะครับ หลุมเราก็จะขุดประมาณ สามสิบ เซนนะครับ เพื่อให้เป็นร่องนะครับ นี่ก็ร่องโกโก้ก็เดินชมโกโก้ได้ครับ มีกระชายด้วยครับ ปนๆกันไปครับหลากหลายนะครับ เราควรปลูกหลายๆอย่างนะครับ ในพื้นที่เดียวกันนะครับ อย่าปลูกแต่อย่างเดียวนะครับ ไม่พอกินครับ <laughs> เราก็จะมาปลูกกันนะครับ เราก็เอากระชายมาใส่หลุมกันนะครับ แล้วก็ควรจะเลือกแบบนี้นะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ดินนิดเดียวครับ มันต้องขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะมันงอกครับอยากขึ้นครับ แล้วก็ปิดแค่นี้ครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ง่ายไหมครับ นี่แหละครับวิธีของผม ฝากติดตามด้วยนะครับ แบงค์อาจารย์แบงค์ไล่ปลูกพันธุ์นะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ติดตามกันนะครับ คราวหน้าผมจะทำคลิปปลูกต้นไม้ยังไงไม่ให้ตายนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมจะปลูกกระชายก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ